สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาลองเปิดไพ่ดูพลังงานของคุณกันนะคะว่า พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เปิดไพ่นะคะ มาดูกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พลังงานช่วงนี้ พลังงานของคุณช่วงนี้ โอเค เรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ สำหรับใบแรก เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกำลังอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง กำลังจะจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อก้าวเข้าไปสู่เส้นทางใหม่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน เหมือนคุณให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัว การเหมือนกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ เพื่อที่จะให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดีในทางบวกในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน คุณกำลังสั่งสมสะสมนะ กำลังมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตา เพื่อที่จะลงมือทำสิ่งเหล่านั้นอย่างแบบไม่หยุดยั้งนะ มองเห็นความขยัน เป็นพลังงานของคนที่มีความขยันอย่างมากนะคะ แล้วก็เหมือนลักษณะของคนที่ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่นะ คุณอาจจะมีงานที่ไม่ใช่แค่งานประจำ แต่รวมไปถึงงานเสริมนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นลักษณะของงานที่จะสร้างเงินให้คุณได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินเนาะ อย่างชัดเจน แล้วเป็นลักษณะโดดเด่นของคนที่เก่งงาน โดดเด่นในสายงานนะคะ ดูมีหน้าที่ตำแหน่งที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ในสายงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณดูมีความโดดเด่นนะคะ ผู้คนมองมาแล้วดูมีสง่าราศีในเรื่องของการงาน ดูมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะทีเนี้ยจะมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆด้วยนะ เหมือนคุณต้องการที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือว่าชีวิตของคุณมันอยู่ในช่วงของการที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ค่ะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ทีเนี้ยค่ะ มันมีพลังงานของคนที่เหมือนคุณอาจจะ มีปัญหาบางอย่างด้วยนะ ในขณะเดียวกันที่คุณกำลังแก้ไขนะ กำลังแก้ไขหรือให้ความสำคัญนะ หรือว่าต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่ในบางคนอาจจะเป็นปัญหา ที่มีมาก่อนหน้านี้นะ หรือเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะฟื้นฟู จากปัญหาที่หนักหน่วงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของกายและใจก็ได้ อาจจะเกี่ยวข้องกับหลัง เจ็บหลังปวดหลัง นะคะ หรือว่า สภาวะนะคะ สภาวะของคนที่บอบช้ำหรือว่าเจอปัญหาเจอวิกฤตอะไรก็ตาม แต่ทีเนี้ย นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนกับว่าคุณก็กำลังจะก้าวผ่านเนาะ หรือว่าพยายาม นะ พยายามที่จะหาหนทางเพื่อจะผ่านจุดๆนี้ไปให้ได้ แล้วมัน คือพลังงานของคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวชัดเจน มีไพ่เรื่องของการเงินขึ้นมาอีกนะคะ เหมือนกับว่าจะมีช่องทางหรือคุณน่ะ กำลังมองหาช่องทางในการเจรจาพูดคุยในเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับการเงิน อาจจะมีคนที่เข้ามาติดต่อพูดคุย ซึ่งเป็นคนที่เข้ามาติดต่อพูดคุยแล้ว มันเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่องทาง นะ หรือว่าเข้ามาติดต่อพูดคุยแล้วทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ มันเป็นไปในเรื่องของเงินเนาะ นะคะ หรือคุณจะมีโอกาสพบปะเพื่อนฝูง อาจจะเป็น คู่หูคู่ค้า connection ใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือคนที่ พอได้พูดได้คุยนะคะ หรือมันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณจะได้พบเจอคนที่ มีไอเดียดีๆ หรือมีการสื่อสารสนทนาในเรื่องต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจอะค่ะ นะ ธุรกิจการงาน การเงิน ช่องทางสร้างรายได้อะไรประมาณนี้ นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าอีกแง่หนึ่งเนาะก็อาจจะเป็นในลักษณะของพลังงานของคนที่คุณอาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะ เพราะดูแล้วจะมุ่งมั่นมากๆเลย ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็แน่นอนแล้วว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานอยู่แล้วเนี่ย นะ ก็แสดงว่าเป็นคนที่เหมือน ตั้งหน้าตั้งตา เพราะนั้นการที่คุณ อาจจะละเลยนะ หรือการที่คุณละเลยสุขภาพตัวเองอยู่เนี่ย อาจจะต้องหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะกายหรือใจก็ตาม นะคะ ก็น่าจะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ